มา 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 นี่เลย เพิ่มความอร่อยให้ส้ม เอ๊ะแน่จะกิน อ่ะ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  รู้นะเราอ่ะ เออ <laughs> ชอบสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บีบก่อน เออ <laughs> เกาะอยู่เลย ชอบกินใช่ไหม หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่บีบให้แป๊บหนึ่ง อืม อ่ะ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 ขัดตอนขัดตอน เดี๋ยว มือหนี อ่ะ เอากินแล้ว อร่อยไหมครับ ไม่พูดไม่จา อืม <laughs> อ่า นี่ แป๊บหนึ่งแม่รีดให้ก่อน หมดแล้ว หมดแล้ว